เหรียญหนึ่งบาทเสด็จนิวัตพระนคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เหรียญแห่งความรักและการคุ้มครอง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันในรายการเรื่องเล่าหลากตำนาน ในบรรดาเหรียญกษาปณ์ไทย มีอยู่เหรียญหนึ่งที่ไม่เพียงสะท้อนคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ยังถูกเล่าขานกันมาว่าเป็นเหรียญแห่งความรัก เหรียญแห่งความสามัคคี ความอบอุ่น และการคุ้มครองจากพลังแห่งบุญบารมี เหรียญนี้คือเหรียญหนึ่งบาท เสด็จนิวัตพระนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ จัดสร้างขึ้นในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จนิวัตพระนคร กลับสู่แผ่นดินไทย หลังเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศ เหรียญกลมขอบเฟือง สร้างด้วยโลหะผสมทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนัก เก้ากรัม และประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์คู่ของในหลวงและสมเด็จพระราชินี พระพักตร์ทั้งสองหันไปทางเดียวกัน สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวของคู่ชีวิตที่เคียงข้างกันด้วยความรัก ความเข้าใจ และการเสียสละเพื่อแผ่นดิน เบื้องบนเป็นตราพระราชสัญลักษณ์จักรี ขนาบข้างด้วยลายกระหนก หมายถึงความรุ่งเรืองของราชวงศ์และความมั่นคงของแผ่นดิน ในมิติแห่งความเชื่อ เหรียญนี้เปรียบเสมือนเหรียญคู่บุญ เชื่อกันว่าหากผู้ใดพกติดตัว จะช่วยเสริมพลังแห่งความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ ผู้ใหญ่เมตตา เพื่อนฝูงเอ็นดู คู่ชีวิตเข้าใจกันดี มีแต่ความอบอุ่นและปรองดอง เหมือนมีพลังแห่งพ่อกับแม่ คอยปกปักรักษาอยู่ข้างๆ ให้ชีวิตไม่โดดเดี่ยว ให้หัวใจไม่ว่างเปล่า พระเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเหรียญของพระมหากษัตริย์และราชินี แต่ยังเปรียบได้กับพลังของพ่อและแม่แห่งแผ่นดิน ที่ส่งผ่านความรัก ความเมตตา และการให้อภัยมายังประชาชนทุกคน ด้านหลังเหรียญเป็นตราแผ่นดินไทย ประกอบด้วยพระมหาพิชัยมงกุฎ พระแสงขรรค์ชัยศรี และช้างเอราวัณ ขนาบด้วยสิงห์และคชสิงห์ สัตว์ในตำนานที่แทนพลังแห่งอำนาจและการปกป้อง ผู้รู้ในทางพุทธศิลป์เชื่อว่า ตราแผ่นดินคือสัญลักษณ์ของเทพผู้พิทักษ์ ใครพกเหรียญนี้ติดตัว จะได้รับพลังคุ้มครองจากภยันตรายทั้งปวง และเชื่อกันในตราแผ่นดินว่า ช่วยล้างอาถรรพ์พลังสิ่งไม่ดี ป้องกันจากภูตผีปีศาจที่จะมารบกวน เสริมให้ชีวิตมั่นคง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็จะทำให้มีแต่ความโชคดีเข้ามา ทำให้เจริญรุ่งเรือง มีสิริมงคลในชีวิต และมีอำนาจบารมี เฉกเช่นดังตราแห่งแผ่นดิน คนโบราณยังพูดกันว่า เหรียญเสด็จนิวัตพระนคร คือเหรียญที่รวมพลังแห่งความรักและการคุ้มครองเข้าด้วยกัน ราวกับมีพ่อคอยปกป้องอยู่ข้างหน้า และมีแม่โอบอุ้มอยู่ข้างหลัง ให้ผู้ถือครองมีความรักที่มั่นคง ครอบครัวอบอุ่น ชีวิตร่มเย็น ปลอดภัย และเป็นที่รักของผู้คนรอบข้าง เหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญนี้ อาจไม่ใช่เพียงโลหะที่มีตัวเลข อักขระยันตรา แต่เหรียญนี้กลับมีพลังแห่งรักแท้ ความเมตตา และการคุ้มครองจากพระคู่แห่งแผ่นดิน ที่ทรงเปี่ยมด้วยบุญบารมี และบางครั้งเพียงได้จับเหรียญไว้ในมือ เราก็อาจรู้สึกเหมือนได้รับอ้อมแขนของพ่อแม่ ที่คอยโอบอุ้มเราไว้ไม่ให้ล้ม ในวันที่ชีวิตต้องการกำลังใจที่สุด นี่คือเหรียญแห่งความรักและการคุ้มครอง เหรียญหนึ่งบาท เสด็จนิวัตพระนคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หนึ่งในเรื่องเล่าหลากตำนาน ที่ยังคงฝากไว้ในหัวใจของคนไทย ตราบวันนี้
ขอบคุณที่รับฟังในบทความนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์เรื่องราวดีๆเหล่านี้ออกไปให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักได้ฟัง และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องเล่าตำนานในตอนต่อไปค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องเล่าหลากตำนานเรื่องใหม่ ที่จะมาสร้างจินตนาการให้คุณได้ติดตาม วันนี้ดิฉันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ